รางวัลสาขาแรกกันเลยดีกว่านะฮะกับรางวัลประเภทเพลงไทยสากลนะครับสาขาเพลงบรรเลงยอดเยี่ยม
ค่ะและช่วงนี้นะคะขอเชิญวง Lipta นะคะเป็นผู้เชิญรางวัลนะคะและดอกไม้ด้วยนะคะแล้วก็ขอเชิญคุณนรเทพครเชนโดนะคะเจ้าของรางวัลเพลงบรรเลงยอดเยี่ยมครั้งที่8นะคะเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นี่ก็คือซาวนะคะสาขาเพลงบรรเลงยอดเยี่ยมนั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งปีนี้น่าลุ้นเหมือนกันนะคะว่าจะมีใครเข้าชิงและจะมีใครได้รางวัลนี้ไปนะคะเป็นรางวัลที่ทรงคุณวุฒิมากๆเลยค่ะ
เอาละครับ และนี่คือรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลทั้ง5ท่านครับ
รางวัลเพลงบรรเลงยอดเยี่ยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้ วงขิมแชมเบอร์ อัลบั้ม Into the Kim Chamber สังกัด Music Factory วงดุริยางค์ฟิลฮาร์โมนิกแห่งประเทศไทย อัลบั้มไซโยก สังกัดวงดุริยางค์ฟิลฮาร์โมนิก วงกิ่งก้านใบ อัลบั้มกิ่งก้านใบ สังกัดอิสระ โอเลตา อัลบั้ม Finger Smile สังกัดใบชาซอง บางกอกซิมโฟนีออเคสตรา อัลบั้ม BSO บรรเลงสุนทราภรณ์ สังกัดมูลนิธิดุริยางค์ซิมโฟนี
และนี่นะคะก็คือทั้งหมดนะคะสำหรับสาขาเพลงบรรเลงยอดเยี่ยมนั่นเองนะคะซึ่งเป็นรางวัลที่สำคัญมากๆเหมือนกันนะคะ
ครับผม ทั้ง5รายชื่อเลยนะครับ
ใช่แล้วนะคะก็เพลงบรรเลงเนี่ยจริงๆแล้วเราฟังมาเรื่อยๆอยู่แล้วแต่บางทีเราไม่รู้เลยนะว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรวงนี้ใครเล่นคือเหมือนแทบจะอยู่เบื้องหลังเลยก็ว่าได้นะคะวันนี้นะคะถือว่ามาอยู่เบื้องหน้าเป็นศิลปินที่ทุกคนจะได้เห็นกันแล้วค่ะ
ครับผม
และวันนี้นะคะ สำหรับรางวัลเพลงบรรเลงยอดเยี่ยมนะคะ อยู่ในมือพี่เอกแล้วนะคะแกะออกมาเลยสดๆอย่างนี้แหละค่ะพี่
แกะยากเล็กน้อยนะฮะรางวัลแรก
แกะมาให้ด้วยนะคะรางวัลต่อไป ได้แก่ใครคะพี่เอก
สาขาเพลงบรรเลงยอดเยี่ยมได้แก่ วงดุริยางค์ฟิลฮาร์โมนิกแห่งประเทศไทย TPO ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เชิญด้านบนเลยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
รับ ครับ
และตอนนี้นะคะขอเชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะทางด้านขวาค่ะ
ขอเชิญกล่าวอะไรเล็กน้อยครับแล้วก็รับดอกไม้ก่อนด้วยครับ
รับดอกไม้ด้วยค่ะ
ขอเชิญกล่าวอะไรทางด้านขวามือเล็กน้อยครับ เชิญครับขวามือครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นรางวัลแรกที่ TPO ได้รับจากของ ประเทศไทยเองนะคะ แล้วก็คิดว่าเราคงจะพยายามที่จะสร้างผลงานที่ดีๆ แล้วก็เป็นผลงานที่ทำให้ประเทศไทยภูมิใจต่อไปขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะครับแสดงความยินดีด้วยขอบคุณนะครับวง Lipta ด้วยนะครับและคุณนรเทพด้วยนะครับ
แล้วก็ ใช่แล้วนะคะ